สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วย ขยับกายสบายชีวี และวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในการพักผ่อนและออกกำลังกายค่ะ มาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนในการพักผ่อนค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องนอนพักผ่อนให้ตรงเวลา และการนอนของเด็กๆนะคะ ต้องนอนอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่เด็กๆตื่นขึ้นมาจะได้รู้สึกสดชื่น พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือข้อปฏิบัติในการออกกำลังกายค่ะ เด็กๆควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และเด็กๆก็ควรที่จะต้องดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ แค่นี้เองไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ภาษาอังกฤษประจำวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า sleep แปลว่านอนค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ sleep แปลว่า นอนค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูก็ให้เด็กๆระบายสี รูปเด็กออกกำลังกายค่ะ เด็กๆระบายให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มของเราเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่าง กายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกกางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย